ก่งมากเก่งมาก
โอเคพายอยู่ข้างซ้ายจ้วงเลยสลับซ้ายขวาเอาง่ายๆไป โอเค bye bye เอาไปพุ่งออกไป ได้ได้พุ่งออกไปพุ่งออกไปเต็มที่เลยจ้วงไป
เก่งมาก
สลับขวาทีซ้ายทีเอาอย่างงั้นได้ไป
ขวาที่
แรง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 ซ้ายแรงแรงซ้ายแรงแรงซ้ายเยอะเลยซ้ายแรงแรง ไปขวาขวาขวาแรงกว่า
ถ่ายพี่ตัว
ด้านเลยพี่ลิน ดูเรือยาวอยู่
แรง
อุ้ยขอโทษขอโทษ
ขวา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 ไว้ขวาขวาแรงแรง ซ้ายทีนึง ไปแล้วจะถึงแล้วเร็ว
เฮ้ยมึงเอาบูมานี่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เรือยาวอยู่
ได้แล้วค่อยๆเข้าไปค่อยๆเข้าไป ยืนยืน ยืนเหมือนเขาจมน้ำอยู่ข้างหน้ายืน ยืนพายไป ยืนไปหน้ายืนไปเยอะ ตัวโคงไว้ตัวโคงและเหมือนจะล่มกูคัดดีกว่าครับ
ลิ้นนั่งลง
มาตรงนี้เลยมา